ตัวเลขขึ้นยัง
เริ่มเลยค่ะเริ่มเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับคุณหมอขิมที่ยูนิคอนนะครับผม วันนี้เป็นเคสเสริมหน้าผากแบบหล่อโมนะครับ วันนี้เราอยู่กับพี่อะไรคะ
พี่บ่าวค่ะ
อยู่กับพี่วาวนะครับ พี่วาวเป็น เอฟ ซี เป็นลูกค้าประจำที่นี่นะครับนะ อันนี้พี่วาวทำอะไรไปครับผม
อ่าเสริมหน้าผากจ้ะ
อ่าเสริมหน้าผากเนาะ
อ่า
ตอนที่มาเสริมหน้าผากเนี่ย พี่วาวมีความกังวลหรือรู้สึกว่ามีปัญหาอะไรบ้างครับ ถึงที่จะมาเสริมหน้าผากครับ
ก็ ถ้าเวลาถ่ายรูปอ่ะมัน มันจะหามุมมุมยากมากแล้วก็เรารู้สึกว่า
อืม
ใส่แว่นใส่อะไรมันรู้สึกมันมันไม่สวยเหมือนคนที่เขาหน้าผากสวยๆอะค่ะ
อ่า ก็คือมีปัญหาเรื่องถ่ายรูปไม่ส่วย
ใช ใช่
นะครับนะ บางคนสวยอยู่ในโซเชียลแต่ชีวิตจริงนี่ยังยังออกสื่อไม่ได้นะครับนะ
รู้สึกหน้ามันดูไม่มีมิติ ใช่
แต่ว่าก็เลยตัดสินใจว่าเอออยากจะ
อ่า
ถ่ายรูปให้มันสวยใช่ไหมมีความมั่นใจมากขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่
เนาะ แล้วหน้าผากของพี่วาวค่ะ เคยเคยทำอะไรมาแล้วก่อนหน้านี้บ้างคะ
ก็ฉีดฟิลเลอร์อ่า
อ่าเคยฉีดฟิลเลอร์ตอนนั้นทำไมถึงเลือกที่จะฉีดฟิลเลอร์คะ
เออเราคือเคยเห็นคนอื่นที่เขาเสริมแบบแบบ แบบแผ่นซิลิโคนสำเร็จนะคะแล้วทีเนี้ย
อ่าแบบสำเร็จรูป
เห็นมันเป็นขอบไง
อืม
แล้วทีนี้เราเคยดูดูเจ้าหน้าที่คลินิกเขาบอกว่าถ้าใครอยากสวยช่วงเนี้ยก็ ฉีดไปก่อนอย่าอย่าเพิ่งไปเสริมเพราะว่าเสริมแล้วมันจะเห็นขอบ
อ่า
เราก็เลยไปฉีดตามตามคำที่ที่
นะครับก็คือพี่วาวเขากลัวเรื่องของเสริมซิลิโคนแบบแผ่นแล้วเห็นขอบ
ใช
ก็เลยเลือก่ที่จะฉีดฟิลเลอร์เนาะ แล้วพอฉีดฟิลเลอร์แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ มันเวลามันยุบตัวมันมันยุบไม่เท่ากันอ่ะมันก็เป็นเป็นคลื่นอะค่ะเป็นคลื่นแล้วรู้สึกว่ามันมันเหมือนมันไม่สวยอ่ะเป็นตะปุ่มตะป่ำเหมือนยุงกัดเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ ก็คือตอนฉีดหลังฉีดสวยอยู่
อืม
แต่พอมันยุบ่เสร็จมันยุ่บไม่เท่ากันบางจุดยุบมากยุบน้อย
ใช ใช มันสวย สวยสองสามเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า สวยอยู่แค่สองสามเดือน แล้วพอมันยุบไม่เท่ากันก็เกิดเป็นคลื่นที่หน้าผากนะครับเดี๋ยวหมอเปิดรูปอันนี้รูปพี่ว่าวเนาะนะครับนะ
ใช่ใช่ อืม
ก็คือเห็นไหมนะครับ ดูที่รูปที่หน้าผากนะครับนะ จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยหน้าผากก็จะมีเป็นเหมือนตะปุ่มตะป่ำเป็นคลื่นไม่สม่ำเสมอนะครับ อันนี้เนื่องจากฟิลเลอร์เนี่ยมันเกิดการสลายและยุบตัวไม่เท่ากัน ถ้าคนบางคนพร้อมกันยุบพร้อมกันเรียบก็โอเคนะครับ แต่บางคนยุบสองจุดไม่เท่ากัน ก็จะเกิดเป็นคลื่นตะปุ่มตะป่ำ แล้วพอมันเป็นคลื่นเราพี่บอกไปทำยังไงครับ
เป็นขึ้นก็เออพอพอดีเห็นเห็นน้องเพื่อนของน้องอ่ะ
ครับ
อ่าเขาเขาไปทำมาเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้เขา เขาเขาเขาเสริมหน้าผากเดี๋ยวมันไม่เห็นขอบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยบอกอ้าวจริงเหรอก็เลยลองไปดูหาหลายๆหลายๆคลินิกก็ไปมาสสองสามคลินิกแล้วนะกว่าจะมา
อื ม อืม ครับ
มาให้ที่คุณหมอขิงทำให้อะค่ะ
อ๋อได้ครับก็คือพอเรารู้ว่าเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันดีกว่าเมื่อก่อนนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราจะไม่มีซิลิโคนแบบเขาเรียก
อ่า
customize ซิลิโคนหรือว่าเป็นการหล่อโมหรือว่า ซี ที สแกนนะครับซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยมันจะทำให้แนบไปกับกระดูกแนบไปกับหน้าผากก็จะแก้เรื่องของปัญหาที่มันเห็นขอบได้ใช่ไหมครับแต่พอตอนนั้นเนี่ยพอไปฉีดฟิลเลอร์แล้วมันยุบไม่เท่ากันเป็นคลื่นแล้วพี่บ่าวทำไงนะก็ไปฉีดสลายใช่ไหม
อืมใช่ อ่ายังไม่ได้สอ่ะยังไม่ได้สลายยังไม่ได้สลายสักทีเดียวก็ก็หาหา
อืม
หาหาข้อมูลก่อนพอตัดสินใจจะมาทำค่อยไปฉีดสลาย
อ่านะครับก็พอตัดสินใจจะทำก็ไปฉีดสลายแล้วพอฉีดสลายแล้วมันเรียบกลับมาเหมือนเดิมไหม
ยังค่ะยังยัง ยังยังไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะยังมีอยู่
อ่านะครับถึงแม้ว่าจะฉีดสลายมันก็อาจจะไม่ได้สลายได้หมดในทีเดียวนะครับก็อาจจะยังมีคลื่นมีตะปุ่มตะป่ำบ้างเล็กน้อยนะครับนะในเคสนี้นะครับของ ของหมอก็ใช้เทคนิคในการเสริมด้วยเทคนิคการหล่อโมนะครับนะหล่อโมแล้วก็จะใช้เนื้อตัวซิลิโคนนะครับเป็นตัวของฟิตมีซิลิโคนนะครับเป็นตัวซิลิโคนของประเทศเกาหลีนะครับตัวนี้เราจะมีสองเทคนิคก็คือการทำพิมพ์นะครับของพี่หมอก็คือทำเป็นพิมพ์ก่อนเนาะ
ใช
นะครับหมอก็จะทำพิมพ์เหมือนเราพิมพ์ฟันแต่ว่าเป็นพิมพ์โครงหน้าผากของเราแล้วหมอจะส่งพิมพ์เนี้ยไปที่ประเทศเกาหลีใช้เวลาประมาณไม่เกินสองอาทิตย์ก็จะส่งซิลิโคนกลับมาซึ่งซิลิโคนเนี่ยหมอก็ดีไซน์ได้หมดเลยเอาความกว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่นูนเท่าไหร่ต้องการสีขาวสีเนื้อแบบเจาะรูมี
่
marking ตรงกลางให้ตรงสามารถที่จะดีไซน์ได้นะตอนตอนที่จะมาทำเนี่ยตอนนั้นเราคุยกันว่ายังไงนะครับว่าอยากได้ทรงประมาณไหนนะตอนที่ตัดสินใจมาทำกับหมอตอนที่หมอ
อ่าก็อยากได้
consult
แบบไม่เป็นปลาหมอมาก
อ่าอยากเป็นปลาอะไรนะไม่เป็นปลาหมอเป็นปลาอะไร
ค่ะ <laughs> ไม่รู้ปลาอะไรดี
นะครับที่นี่หมอทำทรงเดียวครับหมอทำทรงสวยนะครับ
<laughs>
นะก็คือไม่อยากให้มันเวอร์มากโหนกมากเพราะว่าบางคนเนี่ยบอกโหนกไปแล้วมันดูไม่ธรรมชาติใช่ไหมครับก็คือกังวลว่ากลัวมันจะไม่ธรรมชาติดูมันดูหลอกไปนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ก็สามารถที่จะ request ได้นะครับนะหรือบางคนชอบหลอกๆนะก็สามารถทำได้
แต่ตอนที่เห็นครั้งแรกเห็นไซส์ L เฮ้ยทำไมมันเล็กจังกะจะเอาไซส์ L แต่
อ๋อ
คุณหมอแนะนำบอก M ดีกว่าดีแล้วที่เชื่อคุณหมอ
นะครับก็คือจริงๆเนี่ยถ้าถ้าหล่อเนี่ยเราสามารถที่จะ request ได้
อืม
นะครับว่าเอาเท่าไหร่เพราะบางคนเนี่ยหน้าผากกว้างกว่าตัวโอ้ไซส์ L ยังกว้างไม่พอเลยหรือบางคนแบบใส่เคยขูดสารแล้วแล้วก็แบบโอ้ใส่สองชั้นซ้อนกันหมอสามารถทำชิ้นเดียวหนาเท่ากับสองชั้นซ้อนกันได้เลยนะครับสามารถที่จะ
อื ม
request ได้อยากนูนตรงนี้นูนตรงนี้นูนตรงไหนสามารถที่จะแจ้งคุณหมอได้นะครับนะแล้วตอนทำเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเคสนี้ก็ต้องขูดด้วยใช่ไหม
ใช่
ขูดสารด้วยเจ็บมากไหมครับ
ไม่เจ็บเลย
เจ็บเลยนะ
แต่เจ็บตอนที
ตอนทำไม่เจ็บ
่
อือฮึ
ที่หลังหลังผ่าที่ลิดยา
อ่านะครับหลังทำเนี่ยบางคนเดี๋ยวจะพวกนี้มันอันนี้เคสขูดสารด้วยนะตอนทำเนี่ยไม่เจ็บ นะตอนฉีดยาชาเจ็บนิดนึงนะต้องมีคำว่านิดนึงไม่ไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นพูดไม่ตรงนะนะครับแต่ว่าหลังทำเนี่ยหมอก็จะให้ยาแก้ปวดไปสามตัวเพราะนี่เคสขูดด้วยนะครับนะมีสองตัวแล้วหมอสั่งตัวแรงเพิ่มให้อีกตัวหนึ่งด้วยก็จะสามารถที่จะช่วยเรื่องของปวดได้ปวดปวดเยอะกี่วัน
ไม่เจ็บเลย นิดนึงใช่ใช่ <laughs> สองวันค่ะ
อ่าก็จะปวดเยอะมากแค่วันสองวันแค่นั้นนะครับหลังจากนั้นจะแค่ตึงๆนะแต่ว่าตอนทำนี่ไม่เจ็บเลยเนาะ
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยนะยาชาบุฟเฟ่ยาชานะครับผมแล้วตอนนี้ครบสามเดือนแล้วเนาะเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ทำไป็
ค่ะ ก สวยค่ะละมุนเพื่อนยังแบบ
อ่า
นั่งมอง
อ๋อเพื่อนเขาว่าไงบ้างเพื่อนเขาชมว่าไงบ้าง
เธอ เขาเขานั่งดูที่อีกคนเขาไม่รู้เขาบอกว่าดูหน้าเปลี่ยนดูหน้าเปลี่ยนไป
อ่า อ่า ยิ่งไม่รู้ยิ่งดีนะเนี่ยแปลว่ามันความธรรมชาติแล้วก็ละมุนเหมือนเราเจอคนที่ทำไม่ทำไมหน้าเขาเปลี่ยนไปแต่เราดูไม่ออกว่าเขาทำอะไรเนี่ยมันคือความละมุน
ไปทำอะไร ใช่เขาดูไม่ออก
นะครับนะแล้วก็สังเกตว่าตรงเนี่ยก่อนทำที่เป็นเป็นคลื่นตะปุ่มตะป่ำก็จะดูเรียบเนียนขึ้นนะครับเคสขูดสารเนี่ยหมอต้องบอกก่อนว่าหมอไม่สามารถที่จะขูดได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าขูดเยอะเกินไปเกิดยังไงขึ้นเกิดเป็นคลื่นหมอขูดบางเกินไปเห็นขอบซิลิโคนนะแล้วมันมีส่วนที่ทั้งมองเห็นด้วยตาและมองไม่เห็นด้วยตาอีกฉะนั้นเนี่ยมันจะขูดได้ส่วนชั้นลึกชั้นกลางก็จะขูดให้ได้เยอะที่สุดนะครับนะหลังทำก็จะสังเกตว่าเนี่ยหน้าผากก็จะดูสวยละมุนอ่ะเดี๋ยวหันด้านข้างนิดนึงนะครับนะเอียงเอียงข้างนิดนึงอ่าก็จะรับกันกับหน้านะครับก็หน้าผากก็จะดูละมุนดูสวยดู slope นะครับผมก็จะ ดูอ่ะอีกข้างนึงหน่อยครับอ่านะอันนี้บางคนก็จะกังวลเรื่องแผลนะครับว่าแผลอ่ะเดี๋ยวซูมขึ้นข้างบนดูหน่อยนะแผลเป็นยังไงเห็นไหมแผลนี่ผมบางแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับนะอันนี้สามเดือนนะครับนะแผลแทบจะมองไม่เห็นเลยเพราะว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องของผมร่วงผมแหว่งอะไรนะครับนะก็จะทำให้ดูละมุนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับที่จะเสริมหน้าผากไม่ว่าจะเป็นแบบสำเร็จรูปนะครับแบบเคียวซานหรือว่าเป็นแบบตัว customize เฉพาะบุคคลก็สามารถที่จะเข้ามาที่ Unicorn Clinic ได้นะครับให้คุณหมอช่วยประเมินดูก่อนได้ว่าเคสเราเหมาะแบบไหนซิลิโคนตัวไหนจำเป็นต้องหล่อไหมต้องขูดสารไหมใส่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L หมอก็จะวัดให้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าตอนที่มา consult กับหมอหมอก็จะเอาซิลิโคนหลายๆตัวมาให้ดูเลยนะครับนะว่าทรงประมาณนี้โอเคไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หมอก็จะให้ดูกระจกแล้วก็บอกหมอได้นะเพราะบางคนเนี่ยบางคนเห็นเพื่อนหนูใส่ไซส์นี้สวยค่ะหมอหนูจะเอาไซส์เดียวกันกับเพื่อนแต่หน้าผากต้นทุนแต่ละคนเป็นไง
อืม
ไม่เหมือนกันมันไม่ใช่ว่าใส่ไซส์นี้แล้วจะสวยทุกคนนะครับ
เหมือนกัน
บางคนผู้ชายอยากเหมือนผู้หญิง อยากละมุนหวาน แต่ว่าหน้าผากแบนแบบผู้ชายอาจจะต้องใส่ใหญ่หน่อย หรือบางคนหน้าผากสวยอยู่แล้ว นิดเดียวพอค่ะหมอขอละมุน หรือบางคนขอเวอร์เลยหมอเอาเห็นแต่ร้อยเมตรเลย ก็สามารถที่จะจัดให้ได้นะครับ เพราะว่าหมอจะทำทรงที่เราอยากได้ ไม่ใช่ทรงที่หมอชอบนะครับ เอาตามความชอบของแต่ละบุคคลเนาะโอเค
ค่ะ
งั้นอยากจะฝากอะไรถึงคนที่สนใจอยากจะทำหน้าผากบ้างครับ หรือว่ากำลังตัดสินใจหรือว่าอยากจะทำหน้าผากเนี่ย มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆบ้างไหมแชร์ประสบการณ์หน่อย
ก็ น้องๆคนไหนที่ยังคิดยังอ่ายังชั่งใจอยู่ว่าเอ๊ะอยากไปทำสวยอยากอยากมีหน้าผากที่ดูดีขึ้นอ่า ก็ที่ที่ยูนิคอนเลยค่ะ
อ่า
การันตี <laughs> ค่ะ
อ่าขอบคุณมากเลยนะครับนะ ไม่ได้เตรียมกันก่อนเลยนะครับเนี่ย <laughs> อ่าขอบคุณมากที่มาช่วยครับก็ปกติหมอก็จะติดตามอาการรักษาก็คือสองอาทิตย์เนี่ยเราจะตัดไหม
ค่ะค่ะ
เดือนหนึ่งหมอก็จะมาดูว่าโอเคเริ่มยุบเป็นยังไงนะครับอย่างนี้ครบสามเดือนหมอก็จะดูเรื่องแผลให้ ถ้ามีเรื่องของแผลเป็นแผลนูนหมอก็ฉีดยาให้นะครับหกเดือนหมอจะดูอีกทีว่าทรงมันเรียบร้อยไหมเพราะหลังหกเดือนจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแล้วอันนั้นเราดูแลให้ตลอดนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาที่เพจ Unicorn Clinic แล้วก็ Unicorn Ram Clinic ได้ทั้งสองสาขาเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้ไปพักก่อนนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอเคครับ